อันนี้จะพามาเปลี่ยนชุดฝาท้ายนะครับ ชุดฝาท้ายก็จะเป็นยางรอบทั้งบานอย่างนี้ นะครับ วิธีการดูฝาท้ายเสื่อมไม่เสื่อมนะครับ ดูด้านนอกครับ เนี่ยถ้าเกิดมันกดแล้วมันไม่เด้งเลยเนี่ย กดแล้วมันไม่เด้งหรือว่ามันไม่คืนตัวเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเสื่อมแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย นะครับ วิธีการถอดก็คือให้ถอด จากด้านล่าง จะมีรอยต่ออยู่นี้นี่คือเดล็อกนะครับนี่รอยต่ออยู่นี้ให้เราดึงตรงๆเลยดึงออกนี้เลย ฝาท้ายเปลี่ยนง่ายครับดึงอย่างนี้เลย ก็ดึงรอบออกทั้งบานเลย เนี่ยแบบนี้เลย ก็ทำความสะอาดก่อน เช็ดพวกขอบทรายนะครับมันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่ เช็ดออกก่อน นะครับจะเป็นชุดนี้ นะครับวิธีการใส่นะครับให้หันรูจะมีรูอยู่นะครับรูพวกนี้ รูให้หันรูออกด้านนอกนะครับ นะฮะให้หันรูออกด้านนอกก็คือออกนอกตัวรถนะครับแค่นั้นเอง นี่แต่งปลายให้เสมอ นี่นะครับ ให้เราเริ่มใส่ช่วงนี้ตรงในล็อกนะครับมันจะมีปีก2ปีกนะครับอีกทีหนึ่งก็คือดูที่ปีก2ปีกฝั่งนี้มีปีกชั้นเดียวนี่เป็นปีก2ชั้น นะครับ เอาปีกชั้นแรกใส่เข้าไปก่อน นี่ แล้วชั้นที่2เนี่ยมันสามารถเอาขึ้นมาได้เป็นตัวปิดจบงานนะครับนี่ครับ เราก็ไล่ใส่ไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปก่อนนะครับให้ชั้นแรกเข้าไปก่อน เดี๋ยวชั้น2ค่อยมาเก็บ ใส่ด้วยมือก่อนนะครับ ใส่เข้าไปทีละช่วงละช่วง เสร็จแล้วก็มาเก็บปีกขึ้นมา รูดเก็บปีกขึ้นมานะครับเดี๋ยวค่อยใช้ค้อนยางไล่เคาะให้มันเรียบอีกทีหนึ่ง นะครับ ใช้มือเปล่ากดเข้าไปก่อน ทีละช่วงนะครับ ประมาณนี้ เราเก็บปีก ค้อนยางไล่เคาะ เคาะมันก็จะเข้าไปอีกนะ ให้มันแน่นนะฮะ บางทีกาบมันหลวมนะดันกาบขึ้นมาด้วย เนี่ยกาบมันหลวมเงี้ยดันขึ้นมา มันจะกระชับแน่นพอดี เน้นแค่ปีกชั้นแรกนะครับให้มันเข้าไปก่อน เราก็มาเก็บเอา ปีก ใช้มือแงะนะครับแนะนำให้ใช้มือแงะอย่าเพิ่งใช้อุปกรณ์หรือว่าของมีคมอะไรมาแงะนะ ไม่งั้นมันจะขาดนะฮะ นี่นิ้วโป้งกดเข้าไป ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้แนะนำให้ล้างมือก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเลอะผ้านะครับ เราใช้ค่อนข้างไล่เคาะ กดไป กดไปเรื่อยๆนะครับ ทีละช่วงทีละช่วงนะครับ ถ้าให้ดีก็คือประมาณช่วงโค้งอย่าให้เกินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน ทีนี้พอถึงจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นไว้นะครับ ให้เราเผื่อไว้ประมาณสักเซนหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณเซนหนึ่ง ตัดเผื่อนะครับ ให้ตัดเผื่อประมาณเซนหนึ่ง เราตัดนวมก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้รอยต่อมันสวยนะครับ ตัดนวมก่อน เนี่ยตัดนวมเสร็จปุ๊บ แล้วค่อยตัดตัวชุดกระดูกงูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงเหล็กออกนะครับ ก็แต่งปลายให้มันเสมอ ให้มันเรียบนะครับ นี่ประมาณนี้มันก็จะเลยขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราล่นออกนะครับ แล้วก็ใส่ชุดนี้ก่อน เวลาใส่ให้กางปีกออกนะครับ ให้พร้อมเลย แล้วก็ดันให้มันชนกัน ถ้าเกิดว่ามันห่างไปให้เราตัดนิดนึง ถ้าเกิดว่ามุมมันไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆแต่งทีละนิดนะครับ นี่ วิธีการใส่เข้าไป ตัวนี้คือแนะนำว่าไม่ต้องใช้กาวนะครับ ถ้าเกิดเราใช้กาวมาใส่หรือว่ากาวร้อนพวกนี้ มันจะทำให้ตัวยางมันกรอบ พอมันกรอบแล้วเนี่ย อนาคตมันก็จะฉีกขาดได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ ผ้าเช็ดนะครับ ผ้าเช็ดทำความสะอาด ถ่ายเลยครับทีนี้ครับ เข้าโค้งสวยนะครับ นี่เลย อุ้มโตลองกดดูอีกทีนึงเนี่ยครับ มันจะยืดหยุ่นคืนตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับ เนี่ย แล้วเวลาปิดมันจะกระชับขึ้นหนึบขึ้นนะครับ โอเค ครับก็ถ้าเกิดพี่ท่านใดสนใจนะครับ คุยกันก่อนนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ